ที่มาของชื่อทำไมต้อง Studio Ghibli คำว่าจิบลิจริงๆแล้วหมายถึงลมทะเลทรายอันร้อนระอุ อาจารย์ Hayao Miyazaki ผู้ร่วมก่อตั้ง Studio Ghibli เลือกชื่อสตูดิโอโดยได้รับแรงบันดาลใจจากคำในภาษาอิตาลีและความหมายแฝงของธรรมชาติอันทรงพลัง มันเป็นสัญลักษณ์ของความทะเยอทะยานของสตูดิโอที่จะนำอากาศบริสุทธิ์และนวัตกรรมมาสู่อุตสาหกรรมแอนิเมชันนั่นเอง นอกจากนี้อาจารย์มิยาสกิซึ่งเป็นผู้ที่ชื่นชอบการบิน ยังได้ตั้งชื่อสตูดิโอตามชื่อเครื่องบินสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง รุ่น Caproni ซี เอ สอง สาม ศูนย์ เก้า จี บี อีกด้วย มันแสดงถึงความชื่นชมในความสามารถของเครื่องบิน และความเชื่อมโยงกับความเร็วและความแข็งแกร่ง ตลอดประวัติศาสตร์ของ Studio Ghibli ได้บรรลุเป้าหมายในการผลักดันอุตสาหกรรมแอนิเมชันอย่างปฏิเสธไม่ได้ ภาพยนตร์ของสตูดิโอได้รับการชื่นชมจากนานาชาติและฐานแฟนมากมาย จนเป็นที่ยอมรับในด้านศิลปะการเล่าเรื่อง ความสามารถในการสร้างโลกที่ชวนดื่มด่ำและน่าหลงใหลที่โดนใจผู้ชมทุกวัย แนวทางการทำงานของ Studio Ghibli รูปภาพพูดได้เป็นพันคำ มิยาสกิเป็นที่รู้จักจากการเล่าเรื่องที่พิถีพิถัน และเลือกใช้สตอรี่บอร์ดแบบยาวๆ แทนการเขียนบทแบบเดิมๆ ซึ่งเขามักจะเป็นคนเขียนสตอรี่บอร์ดทุกอย่างด้วยตัวเอง ด้วยรายละเอียดที่ครอบคลุมภาพยนตร์ทั้งเรื่องแบบฉากต่อฉาก ก่อนที่การผลิตจะเริ่มต้นขึ้น สตอรี่บอร์ดเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นพิมพ์เขียวสำหรับ animator และชี้นำทิศทางโดยรวมของภาพยนตร์ กระบวนการทำงานที่สร้างสรรค์ของมิยาสกิทำให้เกิดความยืดหยุ่นและต่อยอดไอเดียบางอย่างในระหว่างการผลิต เขากล่าวว่าบางครั้งไอเดียก็เกิดขึ้นระหว่างกระบวนการแอนิเมชันและเขาก็มีหน้าที่ปรับแต่งมัน และรวมเข้ากับเรื่องราวจนสมบูรณ์เท่านั้น ดังนั้นมิยาสกิรวมถึงทีมงาน จึงแทบไม่มีใครรู้เลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะจบลงอย่างไร เมื่อพวกเขาเริ่มสร้าง พวกเขาบอกว่าไม่ใช่ฉันที่สร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ แต่ภาพยนตร์สร้างเรื่องราวของมันเองต่างหาก และฉันไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องติดตามมันไปจนจบเช่นกัน แนวคิดสำหรับ My Neighbor Totoro เคยถูกปฏิเสธในตอนแรกในตอนแรกอาจารย์ Hayao Miyazaki เผชิญหน้ากับความท้าทายในการทำให้ภาพยนตร์เรื่อง My Neighbor Totoro ของเขาได้รับไฟเขียวและจัดจำหน่าย ด้วยแนวคิดของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆสองคน และสัตว์ประหลาดใจดีในชนบทไม่ได้ถูกมองว่าเป็นไปได้ในเชิงพาณิชย์ โดยอุตสาหกรรมในช่วงเวลานั้นให้ความสำคัญที่เรื่องราวที่เน้นแอคชั่นกับฮีโร่และองค์ประกอบที่เร้าใจมากกว่า อย่างไรก็ตามอาจารย์มิยาสกิตั้งใจแน่วแน่ที่จะสร้างโลกที่สงบสุขและไร้เดียงสาในโลกภาพยนตร์ของเขา โดยแยกออกจากกระแสความบันเทิงแบบเดิมๆในสมัยนั้น เขาต้องการพิสูจน์ว่าภาพยนตร์ที่มีคุณสมบัติดังกล่าวยังคงประสบความสำเร็จได้ ในที่สุดภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้ออกฉายในปีคศหนึ่งเก้าแปดแปด และแม้ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จทางด้านรายได้ในทันที แต่ก็กลายเป็นภาพยนตร์ที่เป็นที่รัก และได้รับคำชมเชยเมื่อเวลาผ่านไป จนได้กลายเป็นหนึ่งในผลงานชิ้นเอกของ Studio Ghibli และได้รวบรวมฐานแฟนๆทั่วโลกไปอย่างท่วมท้น Kiki's Delivery Service คือยุโรปจำลองที่ไม่เคยมีสงครามโลกเกิดขึ้น แม้ว่า Kiki's Delivery Service จะตั้งอยู่ในโลกสมมุติ แต่ก็ได้รับแรงบันดาลใจจากองค์ประกอบต่างๆของยุโรป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของการออกแบบภาพและสถาปัตยกรรม ภาพยนตร์เรื่องนี้เกิดขึ้นในเมืองที่คล้ายกับเมืองในยุโรปในช่วงปี หนึ่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจตามเมืองสต็อกโฮล์มและวิสบีของสวีเดน รวมถึงไอร์แลนด์ ฝรั่งเศส และซานฟรานซิสโกในอเมริกา ที่จะเห็นได้ชัดเจนจากถนนที่ปูด้วยหิน อาคารแบบดั้งเดิม และบรรยากาศที่มีเสน่ห์ เป็นที่สังเกตว่าฉากหลังของภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ได้กล่าวถึงการเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สองอย่างชัดเจนในโครงเรื่องเลยการไม่มีสงครามเหล่านี้เป็นความตั้งใจที่ต้องการมุ่งความสนใจไปที่การเดินทางสู่วัยผู้ใหญ่ของกิกิในฐานะแม่มดสาว และประสบการณ์ของเธอในการเริ่มทำงานของเธอมากกว่านั่นเอง ผู้กำกับภาพยนตร์อย่าง Hayao Miyazaki มักจะสร้างฉากที่เข้มข้นและสมจริงที่ผสมผสานอิทธิพลจากโลกแห่งความเป็นจริงเข้ากับองค์ประกอบของความแฟนตาซีอยู่เสมอ นั่นทำให้ Kiki's Delivery Service ก็คือหนึ่งในผลงานที่เต็มไปด้วยจินตนาการของการสร้างโลกที่มีเอกลักษณ์และน่าหลงใหล Spirited Away โลกแฟนตาซีกับตำนานพื้นบ้านญี่ปุ่น Spirited Away มีรากฐานมาจากนิทานพื้นบ้านและตำนานของญี่ปุ่น โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ และวิญญาณต่างๆ ที่พบในตำนานดั้งเดิมของญี่ปุ่น ตัวอย่างหนึ่งที่โดดเด่นคือวิญญาณแม่น้ำหรือที่เรียกว่าวิญญาณที่เน่าเหม็น หรือคาวาโกะ ซึ่งมีพื้นฐานมาจากสิ่งมีชีวิตในตำนานที่เรียกว่าคาวะโนะคามิ โดยเชื่อกันว่าเป็นเทพหรือวิญญาณที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำ ในช่วงแรกที่มันปรากฏเป็นสิ่งมีชีวิตที่สกปรกและน่ารังเกียจ แต่ด้วยความพยายามและความเห็นอกเห็นใจของชิฮิโร่ร่างที่แท้จริงของมันก็ถูกเปิดเผย และมันกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่สง่างาม และมีเมตตา ภาพนี้สะท้อนถึงความเชื่อของชาวญี่ปุ่น ในความศักดิ์สิทธิ์และความสำคัญทางจิตวิญญาณของธรรมชาติ นอกจากนี้ยังมีสัตว์ในตำนาน และวิญญาณต่างๆอีกมากมาย ที่อาศัยอยู่ในโลกแห่งวิญญาณ ซึ่งอาจารย์มิยาสกิได้ผสมผสานองค์ประกอบเหล่านี้เข้ากับวิสัยทัศน์และจินตนาการที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเอง สร้างสรรค์เป็นโลกแฟนตาซีที่น่าหลงใหล และมีชีวิตชีวาได้อย่างลงตัว Princess Mononoke ผลงานที่ dark จนทีมงานไม่มั่นใจ Princess Mononoke เป็นภาพยนตร์มืดมนและจริงจังอย่างน่าตกใจ เมื่อเทียบกับภาพยนตร์เรื่องก่อนๆเช่น Kiki's Delivery Service และ My Neighbor Totoro มิยาสกิเคยให้สัมภาษณ์ว่าในระหว่างการผลิต Porco Rosso เขาเริ่มตระหนักถึงสงคราม และความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในยูโกสลาเวียในขณะนั้น เขาแสดงความผิดหวังในความรุนแรง และความผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าของมนุษยชาติ การตระหนักรู้นี้มีอิทธิพลต่อแนวทางการเล่าเรื่องของเขา และยังกล่าวอีกว่า พวกเขาไม่สามารถกลับไปสร้างภาพยนตร์อย่าง Kiki's Delivery Service ได้ในสถานการณ์เช่นนี้ ในระหว่างการผลิต Princess Mononoke มิยาสกิยอมรับว่ามันทำให้ทีมงานแอนิเมชันของเขาเหนื่อยล้ามากแม้ว่าผลงานจะทำเสร็จแล้วก็ตาม เขาก็ยังไม่มั่นใจเกี่ยวกับกระแสตอบรับ และกลุ่มผู้ชมเป้าหมายอยู่ดี ในตอนแรกเขาเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่เด็กไม่ควรจะดู เนื่องจากเนื้อหามีความรุนแรงและค่อนข้างไปทางผู้ใหญ่ แต่ในที่สุดเขาก็ตระหนักได้ว่านี่แหละเป็นสิ่งที่เด็กๆจะต้องดู เพราะพวกเขาคือคนที่เข้าใจมันอย่างแท้จริง ในขณะที่ผู้ใหญ่หลายคนไม่เข้าใจ ซึ่งผมบอกเลยว่าไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ก็อาจจะดูไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่นะครับ เพราะในเรื่องนี้ครึ่งหลังเนี่ยมีความ abstract ค่อนข้างจะสูงพอสมควรเลย สุสานหิ่งห้อยใช้เทคนิคระบายสีน้ำตาลแทนสีดำ นอกจากสุสานหิ่งห้อยจะเป็นที่รู้จักกันดีจากการเป็นภาพยนตร์ที่สะเทือนใจและทรงพลังมากๆเรื่องหนึ่งแล้ว แต่ก็ยังโดดเด่นด้วยสไตล์ภาพที่เป็นเอกลักษณ์ของการนำเสนอเทคนิคแอนิเมชันที่น่าประทับใจอีกด้วย โดยใช้โครงร่างสีน้ำตาลแทนโครงร่างสีดำแบบดั้งเดิมสำหรับตัวละครและวัตถุในภาพยนตร์ ผู้กำกับอิซาโอะทาคาฮาตะตัดสินใจใช้โครงร่างสีน้ำตาลแทนสีดำมีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างสุนทรียะที่นุ่มนวลและอ่อนลง ซึ่งสอดคล้องกับโทนสีอันอึมครึมของเรื่องราว ช่วยปลุกความรู้สึกเศร้า และตอกย้ำบรรยากาศทางอารมณ์ของภาพยนตร์ได้เป็นอย่างดี เทคนิคนี้เป็นสิ่งที่ท้าทาย และไม่เคยถูกนำมาใช้อย่างกว้างขวางในแอนิเมชันสมัยนั้น animator ผู้ประสานงานสีต้องสำรวจข้อจำกัดของสีน้ำตาลในแง่ของ contrast และหาวิธีการลดใช้เส้นขอบสีดำให้น้อยที่สุด ในขณะที่ยังคงความชัดเจน และอ่านง่ายเอาไว้ด้วยเช่นกันผลลัพธ์ที่ได้คือสุสานหิ่งห้อยได้กลายเป็นภาพยนตร์ที่ดึงดูดสายตา ซึ่งไม่เพียงแต่สื่อถึงน้ำหนักทางอารมณ์ของเรื่องราวเท่านั้น แต่ยังโดดเด่นในด้านแนวทางศิลปะอีกด้วย ทำไมโซฟีหลังโดนคำสาปถึงกลับเป็นตัวเองในวัยสาวได้บางครั้ง ในเรื่อง Howl's Moving Castle โซฟีแฮตเตอร์ตัวเอกหลักได้ถูกแม่มดแห่งกองขยะร่ายมนต์ใส่ทำให้เธอกลายเป็นหญิงชรา อย่างไรก็ตามโซฟียังมีความสามารถทางเวทมนต์แฝงอยู่ ซึ่งทำให้เธอสามารถสลับระหว่างตัวตนในวัยสาวและวัยชราของเธอได้บางครั้ง เมื่อโซฟีรู้สึกมั่นใจ มีความสุข หรือมีความรัก เธอจะกลับมาดูอ่อนเยาว์อีกครั้ง สิ่งนี้บ่งบอกถึงความเข้มแข็งภายใน และอารมณ์เชิงบวกของเธอที่ส่งผลต่อรูปลักษณ์ภายนอกของเธอทำให้เธอหลุดพ้นจากคำสาปได้ชั่วคราว ในทางกลับกัน เมื่อโซฟีถูกครอบงำด้วยอารมณ์ด้านลบหรือความสงสัย เธอจะกลับคืนสู่ร่างสูงวัยอีกครั้งเช่นกัน การเปลี่ยนแปลงนี้ทำหน้าที่เป็นคำอุปมาสำหรับการยอมรับตนเอง การเติบโตส่วนบุคคล และพลังของอารมณ์ การเดินเรื่องของโซฟีตลอดทั้งเรื่อง เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ที่จะยอมรับและชื่นชมตัวเอง โดยไม่คำนึงถึงรูปร่างหน้าตาของเธอ เน้นความสำคัญของความงามภายใน และแนวคิดที่ว่าคุณค่าในตัวเองที่แท้จริงนั้น นอกเหนือไปจากรูปลักษณ์ภายนอก อิทธิพลงานศิลปะในเรื่องโปเนียว อ่านว่าโปเนียวนะครับ ไม่ใช่ปอนโยนะ Hayao Miyazaki เป็นที่รู้จักจากความใส่ใจในรายละเอียดอย่างพิถีพิถัน และการมีส่วนร่วมส่วนตัวในแง่มุมศิลปะของภาพยนตร์ของเขา ในกรณีของโปเนียว มิยาสกิได้รับแรงบันดาลใจมาจากแหล่งต่างๆ รวมถึงภาพพิมพ์แกะไม้ที่มีชื่อเสียงอย่าง The Great Wave of Kanagawa โดยคาซึชิกะโฮคุไซอีกด้วย มันคือภาพเกลียวคลื่นที่ทรงพลังสูงตั้งงาน โดยมีภูเขาไฟฟูจิเป็นฉากหลัง มิยาสกิชื่นชมธรรมชาติของคลื่นที่สื่อความหมาย และ dynamic ในภาพพิมพ์นี้เป็นอย่างมาก และพยายามรวมเอาสัมผัสของพลังงาน และการเคลื่อนเหล่านี้มาใส่ในงานภาพทะเลของโปเนียว ด้วยการผสมผสานสไตล์และเทคนิคทางศิลปะของเขาเอง มิยาสกิมีเป้าหมายที่จะสร้างภาพที่โดดเด่น และสื่อถึงพลังและความงามของมหาสมุทร โดยใส่ใจในรายละเอียด และการผสมผสานอิทธิพลของศิลปะแบบดั้งเดิมนี้ เป็นลักษณะเฉพาะของภาพยนตร์ของมิยาสกิ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความชื่นชมอย่างลึกซึ้งที่เขามีต่อศิลปะและวัฒนธรรมญี่ปุ่น งานออกแบบของ No Face และการเสียดสีลัทธิบริโภคนิยม No Face เป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าจดจำและโดดเด่นที่สุดในเรื่อง Spirited Away ของอาจารย์ Hayao Miyazaki มันปรากฏตัวเริ่มต้นจากการเป็นวิญญาณที่โดดเดี่ยว และดูไร้พิษภัยที่จับจ้องไปที่ชิฮิโร่ตัวเอกของเรื่อง ทว่าเมื่อเรื่องราวดำเนินไป พฤติกรรมของ No Face ก็เปลี่ยนไป สะท้อนให้เห็นถึงผลที่ตามมาของความโลภและความปรารถนาที่ไม่ถูกควบคุม ด้วยรูปลักษณ์ที่สวมหน้ากากและไม่มีรูปร่าง ให้ความรู้สึกลึกลับและน่าค้นหา ความสามารถของมันในการบริโภคและดูดซับผู้อื่น เป็นสัญลักษณ์ของความกระหายที่ไม่รู้จักพอในการครอบครองวัตถุอำนาจและการเป็นที่จดจำ มิยาสกินำเสนอข้อความเตือนใจผ่าน No Face เกี่ยวกับลักษณะการทำลายล้างของลัทธิบริโภคนิยม และผลกระทบเชิงลบที่สามารถมีต่อบุคคลและสังคม การปรากฏตัวของตัวละครเป็นเครื่องเตือนใจถึงความสำคัญของการค้นหาความสมหวัง และความพึงพอใจในสิ่งที่เรียบง่าย แทนที่จะถูกครอบงำด้วยความปรารถนาทางวัตถุ